สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ MMT Manmotortalk นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย ในช่วง Top Record ของเราเนี่ย เราจะมาพูดถึง เรื่องราวของรถ 10 อันดับที่มีราคาแพงที่สุดนะครับผม เรามาดูที่คันแรกกันเลยดีกว่านะครับ ในคันแรกที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้า Lamborghini Aventador LP 700 นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไป ในหลาย ๆ เทปที่แล้วนะครับว่าไอ้คำว่า LP ที่ต่อหลังจากชื่อรุ่นเนี่ย มันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงแรงม้านะครับผม ก็คือเรามาดูเจ้า Lamborghini Aventador ตัว 700 แรงม้าตัวนี้กันดีกว่านะครับว่า จะมีราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือเจ้า Lamborghini ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์ 12 สูบนะครับ 700 แรงม้า 0 ถึง 100 เนี่ยเร่งได้ภายใน 2.9 วินะครับ ก็ ราคาของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 36.5 ล้านนะครับ คือใน 36.5 ล้านเนี่ยคือจะเป็น 36.5 ล้านบาทนะครับผม ซึ่งส่วนระบบขับเคลื่อนของเจ้า Aventador ตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบขับ 4 นะครับ คือใครๆหลายคนก็คงเห็นแล้วล่ะครับว่าไอ้เจ้า Aventador เนี่ยมันจะมีซอยย่อยออกมาเป็นหลายรุ่น ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางผู้ชมนะครับจะชอบรุ่นไหนอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับผม เรามาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่าครับ ก็คือเจ้า Venom GT นะครับผม ซึ่งชื่อแบรนด์นี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินหรือเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับ คือบริษัทตัวนี้เนี่ย ที่ดูแลรถยี่ห้อนี้อยู่คือเขาเป็นบริษัทที่ทำซุปเปอร์คาร์มาตั้งแต่เขาตั้งบริษัทเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเครื่องของเจ้า Venom GT เนี่ยจะเป็นเครื่อง V8 Twin Turbo นะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ 1,100 ขออภัยทีครับ เป็นให้พละกำลังอยู่ที่ 1,244 แรงม้านะครับผม ซึ่งแรงบิดของเขาจะอยู่ที่ 1,056 นิวตันเมตรนะครับ ความเร็วสูงสุด ไม่ใช่ความเร็วที่เขาทำได้ก็คือประมาณ 300 กิโลเมตรนะครับ คือจาก 0 ถึง 300 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 1.5 วินาทีไม่ 14 ขออภัยทีครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 14.5 วินาที ซึ่งถือว่า เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะทำความเร็วได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ส่วนมาดูเรื่องที่ราคากันดีกว่า เจ้าราคาของ Venom GT ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1.2 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 39.6 ล้านบาทนะครับ ซึ่งราคานี้ ยังไม่รวมภาษีนะ ก็สำหรับรถรุ่นนี้ก็คือผมมองว่าคนที่จะครอบครองคือต้องเป็นคนที่ชอบเจ้ารถรุ่นนี้ด้วยนะครับ เรามาดูที่คันต่อไปเลยดีกว่า คันต่อไปก็คือเจ้า Pagani Zonda นะครับผม ก็คือไอ้เจ้า Pagani Zonda เนี่ยเรา จะได้ยินชื่อมาจากเทปที่แล้วหรือเทปก่อนหน้านี้ครับที่เราเคยเอามาจัดอันดับกันว่ามันเป็นรถที่ครับเรามาดูเรื่องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ คือเครื่องของเจ้า Pagani Zonda เนี่ยจะเป็นเครื่องของทาง Mercedes-Benz AMG นะครับ ที่ผ่านการ modify มาเรียบร้อยแล้ว ถึงมาใส่รถเจ้าตัวรถรุ่นนี้ได้นะครับ ส่วนเรื่องราคาขายของเขาเนี่ยอยู่ที่ราคาโดยประมาณนะครับ ก็คือ 1.25 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 40 ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อกับรถรุ่นนี้ด้วยนะครับผม เรามาดูที่คันต่อไปเลยดีกว่านะครับ คือ เจ้า Rolls-Royce Phantom Series 2 LWB Standard นะครับผม คือรถรุ่นนี้จะเป็นรูปร่างลักษณะยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลยว่า รูปร่างเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Rolls-Royce เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว หรือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเลย เพราะว่าเจ้า Rolls-Royce เนี่ยค่อนข้างเป็นรถที่หรูหราพอสมควรนะครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ย ถูกประกอบมาด้วยมือ นะครับ และวัสดุส่วนใหญ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะค่อนไปทาง ดีเลย ดีเลยไม่ใช่ดีมากครับก็คือดีดีที่สุด ที่เขาสามารถคัดสรรวัตถุดิบมาในการทำเป็น ชิ้นส่วนอะไรของเขาได้นะครับ คือเรามาดูที่เรื่องเครื่องยนต์ดีกว่า เครื่องยนต์เขาจะเป็นเครื่อง 12 สูบเทอร์โบคู่นะครับ 6 ลิตรกว่านะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 460 แรงม้านะครับ ส่วนราคาขายเนี่ยจะอยู่ที่ 42 ล้านบาทนะครับผม ซึ่งราคาในที่นี้เนี่ยจะเป็นราคาโดยประมาณนะครับ แล้วเรามาดูกันในลำดับต่อไปดีกว่า ลำดับต่อไปก็คือจะเป็นเจ้า McLaren P1 นะครับ ก็คือต้องบอกงี้ว่าเจ้า McLaren P1 เนี่ย เขามีระบบกำลังส่งเป็นไฮบริดด้วยนะ ซึ่งไฮบริดในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าเลยให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 900 แรงม้าก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะไม่ใช่ถือว่าเยอะครับ ถือว่าเยอะมากด้วยครับผม ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอัตราการเร่งของเจ้าตัว McLaren P1 เนี่ย 0 ถึง 100 เนี่ยเขาใช้เวลาเพียง 3 วินาทีเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องอย่างอื่นเนี่ยท่านก็ คงจะไป search หากันได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะไม่พูดมากแล้วกันก็คือ ส่วนเรื่องราคาเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 13,500,000 US ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 44 ล้านบาทนะครับผม ก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะคิดคำนวณเวลาไม่ใช่คำนวณเวลาคำนวณเงินให้ดูเลยนะครับว่า เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ราคาเงินดอลลาร์นะครับ ท่านก็คง search กันได้ปกติอยู่แล้วแหละผมไม่ search ให้ดีกว่า นะครับเรามาดูกันอีกคันหนึ่งก็คืออีกคันหนึ่งคือเจ้า Maybach Landaulet นะครับ ท่านฟังไม่ผิดหรอกครับชื่อรถว่า Maybach Landaulet นะครับผม คือถ้าผมออกเสียง accent ผิดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน ก็คือเจ้ารถรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าถือได้ว่าเป็นรถ สุดยอดแห่งความหรูหราเลยที่เขาเคลมมานะ ในรถรุ่นนี้เนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่อง6 ลิตร 12 สูบนะครับให้แรงม้าอยู่ที่620แรงม้านะครับ ก็เจ้า Maybach เนี่ยเป็นรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้ ผมขึ้นให้ตรงแถวๆผมขึ้นให้แล้วกัน ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Maybach เนี่ย รวมเขามีดีไซน์และภายในที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์พอสมควรนะครับ เรามาดูกันที่ราคากันเลยดีกว่า ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 13,800,000 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 45.5 ล้านบาทนะครับผม ก็ราคาก็ถือว่า ไม่สูงนะสำหรับผมนะผมมองว่าอย่างนี้คือรถในระดับนี้เนี่ยคนที่จะซื้อก็ต้อง มีระดับฐานะทางการเงินพอสมควรอยู่แล้วนะครับคือการที่เขาใช้เงินประมาณ 40-50 หรือ100 ล้านเนี่ยมาซื้อรถพวกนี้คือผมมองว่าเป็นเรื่องความชอบของเขาแล้วนะ เรามาดูกันที่ลำดับต่อไปดีกว่า ลำดับต่อไปก็คือเจ้า Koenigsegg Area 5 นะครับผมไม่ใช่ครับ Area R นะครับ ซึ่งในรถรุ่นนี้เนี่ยผมเคยพูดกันไปแล้วในช่วงของคลิปที่แล้วว่าภายในเป็นลักษณะยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งปึ้ง นะครับผมก็รูปร่างหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเจ้า Koenigsegg เนี่ยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 440 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็ว0ถึง300เนี่ยอยู่ที่ 14 วินาทีกว่าๆนะครับ ส่วน0ถึง100เนี่ยใช้เวลาเพียง 2.8 นาทีเองนะครับผม คือเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวแหละผมมองอย่างนี้นะ มันค่อนข้างแรงเลยแล้วก็ เนื่องด้วยว่าความเป็นระดับ ที่ผมมองว่าตัวนี้มันเหนือกว่าซุปเปอร์คาร์ไปนะ มันสูงกว่าซุปเปอร์คาร์นิดหนึ่งเนื่องด้วยว่าความเร็วพละกำลังนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผม เรามาดูที่ราคาดีกว่า ราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ ขออภัยครับ ราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านบาทนะครับผมประมาณ 50 ล้านบาทนะ แต่ราคานี้ไม่รวมภาษี ก็ไว้เป็นตัวเลือกสำหรับท่านแล้วกันว่าท่านชอบรถรุ่นนี้ท่านจะซื้อก็ราคาเขาก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม เรามาดูกันที่คันต่อไปดีกว่า คันต่อไปคือจะเป็น Bugatti Veyron นะครับ 16.4 นะครับผม คือเจ้าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่อง 16 สูบนะครับ เครื่อง 8 ลิตร ใช้เทอร์โบชาร์จทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็พละกำลังเนี่ยก็คือประมาณพันกว่า 1,200 1,300 up อะไรกันอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันที่ค่าตัวเขาดีกว่า ค่าตัวของเจ้า Bugatti Veyron เนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 82 ล้าน5แสนบาทนะครับผม ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว ค่อนข้างไปทางสูงเลยละครับ แล้วเรามาดูในลำดับต่อไปนะครับ ก็คือเจ้า Lykan Hyper Sport นะครับผม หลายคนก็คงจะงงนะครับว่าไอ้เจ้า Lykan Hyper Sport เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง หรือเจ้ารถรุ่นนี้เนี่ยมีขายที่ใดบ้างนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า รถคันนี้เนี่ยเป็นซูเปอร์คาร์คันแรกจากตะวันออกกลางนะครับ ซึ่งผลิตขึ้นมาในปี 2012 นะครับ ซึ่งออกในปี 2012 เนี่ย ทั้งหมดที่เขาผลิตออกมาเนี่ยคือทั้งหมดมีแค่ 7 คันในโลกนะ ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็น rare item พอสมควรเลย คุณคิดเอาสิครับว่ามีแค่ 7 คันในโลกเนี่ย 7 คันเนี่ย ราคาต้องไม่ต้องบอกนะครับว่าค่าตัวเขาหลังจากที่ออกมาเนี่ย มันจะขึ้นหรือจะลง มันก็ต้องดีดตัวขึ้นอยู่แล้ว เพราะจำนวนรถที่น้อยกับคนที่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไอ้เจ้าตัว Lycan เนี่ย มีแรงม้าอยู่ที่ 740 แรงม้านะครับทำความเร็วสูงสุดอยู่ได้ที่ 390 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 112 ล้านกว่าบาทนะครับผม ก็ต้องมองอย่างนี้ครับว่าเจ้ารถรุ่นนี้มันเป็นจำนวนการผลิตที่น้อย มีแค่ 7 คันเองนะ ซึ่งในทุกปัจจุบันนี้ถ้าคุณจะซื้อ แล้วคนที่ขายคุณบอกว่าผมต้องการ 200 ล้าน ถ้าคุณอยากได้จริงคุณก็อาจจะต้องซื้อในราคาที่สูงกว่าที่เขาบอกมาในราคา 112 ล้านเหรียญนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมมองอย่างนี้ว่ามันเป็นรถที่ดูดีในระดับหนึ่งของซูเปอร์คาร์เลยทีเดียวนะ เรามาดูกันอีกคันหนึ่งดีกว่า ซึ่งคันนี้เป็นคันสุดท้ายแหละ ครับก็มาถึงคันสุดท้ายนะครับ ก็คือเจ้า Lamborghini Veneno นะครับผม Veneno Roadster เจ้ารุ่นนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู เห็นไหมครับ เห็นแล้วเนาะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเจ้า Lamborghini ตัวนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ 12 สูบ คือพื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องเดียวกับ Aventador ซึ่งให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 750 แรงม้านะครับผมขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็ความเร็วสูงสุดที่ความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้ก็คือ 355 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องบอกอย่างนี้ว่าผลิตมาจำนวนแค่ 9 คัน 9 คันในโลกนะ คืออย่างนี้ครับเจ้ารถตัวนี้เนี่ยเราต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าการทำความเร็วของเขาเนี่ย0ถึง100เนี่ยเขาทำความเร็วอยู่แค่ 2.9 วินาที ซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดจากอันดับที่ผมจัดมานะ แต่เรามาดูเรื่องราคาดีกว่า ราคาของเขาเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณนะครับ 148 ล้าน5แสนบาท เป็นราคาที่สูงเลยทีเดียวละครับ แต่เนื่องด้วยว่ารถมีจำนวนน้อย เครื่องยนต์มาทำด้วยแบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่ามันก็เป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะ กับรถรุ่นนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับการจัดอันดับมาให้ดูทั้งหมดนะครับสำหรับในช่วงนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมและในช่วงหน้าเนี่ยเป็นช่วง Motor Talk นะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผม